ครับผมวันนี้เฮียก็อยู่กับเซลล์สาวสวยนะครับผมแนะนำตัวหน่อยนิดนึง
สวัสดีค่ะ ชื่อปอยค่ะ นิสสันทวีทรัพย์ปทุมธานีสาขาสามโคกค่ะ
โอ้โหเลือกเซลล์มานะครับ เพื่อจะมาอธิบายอ่ารายละเอียดภายในรถ ก็เดี๋ยว <laughs> ตามตามมาดูตามมาดูนะครับ ภายในก็โอ้โหน่านั่งมากเลยครับ
สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวปอยจะมาแนะนำวิธีการใช้งานง่ายๆของเกียร์ไฟฟ้านะคะ ทุกอย่างง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสค่ะ ในส่วนของตรงนี้เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ แค่เฮียใช้ปลายนิ้วสัมผัสนะคะเฮียก็สามารถสตาร์ทรถได้เลยค่ะ
เออเฮียชอบใช้อยู่แล้วล่ะนิ้วอ่ะ อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นในเรื่อง
ก็กดสตาร์ทต้องเหยียบเบรกอะ
ค่ะใช้อาเหยียบเบรกเท้าค่ะใช้ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถสตาร์ทได้เลย
อ๋อ แล้วก็สตาร์ท
คือทุกปุ่มในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นไฟฟ้าทั้งหมด
อ๋อ
อันนี้ก็แค่ง่ายๆ
อือฮึ
สะดวกง่ายๆในการเปลี่ยนเกียร์ด้วยปลายนิ้วเหมือนกันค่ะ
โอ้โห ชอบใช้อยู่แล้วนิ้ว กดงี้เลยเหรอ ปึ้ง ใช่ป่ะ แล้วเวลา อ๋อ P เกียร์ P เวลาจอดนี่คือตัว P ใช่ป่ะ เราก็กด
ค่ะ ค่ะ
เราก็จอด
ค่ะ
ตัว R นี่ก็ถอยหลัง
อ่าอ่าอ่าเราต้องเราต้องกดปุ่มล็อกด้านข้างด้วยค่ะ แล้วก็เข้าเกียร์ถอยหลัง
อ๋อ ถอยหลังคือกด
ค่ะ
กดกดปุ่มล็อก
ค่ะมีแสงไฟ มีมีมีแสงไฟที่ในส่วนของตัวเกียร์โชว์ได้ชัดเจน แล้วก็แสดงผลที่หน้าจอด้วยค่ะ
และ และตัว ดี บี นี่คืออะไร
ดี บี ดีบี
หึ
ก็คือเป็น D ก็คือเป็นเกียร์เกียร์ขับปกตินะคะ
เกียร์ไดฟ์อ่าฮะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ B คือไว้ขึ้นขึ้นเขาหรือทางลาดชันค่ะ
เบรก อ๋อ เหรอ อันนี้ อี วี คืออะไรอ่ะ
อี วี เป็นโหมดการขับค่ะ เป็นขับแบบประหยัดค่ะ เอาไว้ในกรณีที่บอกว่ารถติดหรือเข้าตลาดหรือเข้าชุมชนค่ะ
อือฮึไอตัวนี้มีที่แบบชาร์จแบบว่า wireless ด้วยเหรอ ไว้อย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาแฟนโทรมาอีกตาย เซลคุณเซลนี่แฟนมะเนี่ย
อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ ลูกค้าค่ะ
ฮะ
อันนี้คือ wireless charger ค่ะถ้า
คุณเซลมีแฟนแล้วเหรอคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ มีสามีแล้วค่ะ มีลูกแล้วค่ะ
เลิก ไม่ซื้อยังยังเปลี่ยนใจนะครับ ไม่ซื้อกับเซลคนนี้ละ เดี๋ยวไว้ไว้รอไว้รอบหน้า วันนี้เราเราเราไปก่อนบ๊ายบาย ว้าว นั่งอยู่บนยานอวกาศเนาะอ่าฮะ สวยอ่ะ เดี๋ยวน้องเซลน้องเซลมาช่วยพี่อธิบายปุ่มมานั่งข้างพี่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ทางนี้มาทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าฮะ